ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอ แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้มาดูของงวดที่แล้ว คลิปนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นสูตรล่างกันบนนะคะ งวดที่แล้ว ชนห้าสูตรแอดมินเน้นไปที่ล่างนะ เข้าตัวกลับหนึ่งสามสามหนึ่ง อันนี้เลขหลักของแอดมินมาด้วยกันนะสามหนึ่งนะคะเลขเลขหลัก ท่านระวังเลขหลักของแอดมินด้วยนะมาด้วยกันได้นะ ล่างกันบนอันนี้บนก็มานะเลขหลักนะ บนก็มานะ แล้วก็นี่นะ ล่างมานี่หนึ่งสามสามหนึ่งไปกลับอยู่แล้วนะคะแอดมินให้ตรงนี้แต่มันมาออกตัวกันระวังด้วยนะคะ ตัวกันก็มาได้เหมือนกันบางทีแอดมินเน้นบางทีตัวข้างบนอย่างเงี้ยแอดมินจะเน้นแต่มันไม่ออกมันจะมาออกตัวกันเพราะบางครั้งแอดมินก็เน้นผิดนะแอดมินถึงได้ลงรายละเอียดให้ท่าน ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเน้นละเอียดกันไว้เพราะว่าบางทีอ่ะแอดมินอาจจะไม่มีโชคนะคะถ้าแอดมินมาแบบนี้คือตัวที่เราชอบเราไม่มีโชคมันไม่ออกมันมาออก ตรงนี้ป้องกันไว้นะคะบางทีเราเน้นตัวเองเป็นหลักแต่ไม่ใช่นะเพราะโชคเราไม่มีเราเน้นไปอย่างนี้มันไม่ถูกมันไม่ถูกนะคะมันมาที่ตัวกันตัวที่เราไม่ได้เน้นเพราะตัวที่เราไม่ได้เราไม่มีโชคพูดตรงๆทำไมแอดมินถึงกันไว้ทำไมตัวเลขถึงเยอะนะคะตัดได้คนตัดเนี่ยอาจจะไม่มีโชคเราไปตัดตัวถูกออกมันเหมือนตัดโอกาสของท่านนะคะแอดมินจะเตือนไว้แล้วบอกเพราะมีบางคนมาว่าตัวเลขเยอะตัวเลขเยอะให้ให้น้อยก็ให้ได้นะตัดเหลือคู่เดียวยังได้เลยแล้วตัวที่ตัดคุณคิดว่ามันจะออกไหมมันไม่ออกนะเพราะคนตัดไม่มีโชคนะคะถึงมีก็ซื้อหว่านแหซื้อรูดอย่างเงี้ยถ้าได้อย่างเงี้ยเหมือนงวดที่แล้วใช่แอดมินได้เต็มๆเพราะแอดมินรูดตตัวเน้นเราได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราบางทีเราเน้นไม่ถูกบางทีเราจะได้นี่มันช่วงจังหวะแป๊บเดียวแต่ช่วงที่เราวางแนวทางเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกทุกคนนะพวกนี้เป็นเงินเทวดานะคะเราอาจจะไปตัดตัวถูกออกย้ำแล้วย้ำอีกนะอยากจะให้แค่คู่เดียวด้วยซ้ำไปให้แล้วมันถูกไหมคู่เดียวไม่ใช่แต่แอดมินนะอาจารย์ท่านอื่นก็เหมือนกันแอดมินไม่ว่าให้ใครท่านก็ให้ด้วยใจทุกคน ไปเน้นไปย้ำบางทีตัวย้ำตัวเน้นมันไม่ออกไปคัดให้คู่เดียวบางทีมันไม่ออกมันออกตัวที่ไม่ได้คัด นะคะเตือนแล้วเตือนอีกนะเพราะว่าหวังดีนะคะ ย้ำเพราะว่าแอดมินหวังดีแอดมินบอกเลยแคปได้เลยนี่ล่างกันบนไว้หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด เนี่ยข้างบนนี่คือแอดมินเน้นถูกไหมมันอาจจะมาออกตัวนี้อีกก็ได้ ใครจะไปรู้ นะคะถึงได้ป้องกันไว้ อันนี้เน้นล่างนะคะ มันก็เป็นสูตรล่างแหละบางทีให้ล่างมันก็ไปขึ้นบนให้บนมันก็มาลงล่างนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นคนหมุน นะคะ อย่าลืมนะว่าคนหมุนกับคนให้เป็นคนละคน นะคะ อยากจะหมุนให้สามตัวตรงเลยอะนะคะเนี่ย ชนหกสูตรล่างนะคะแอดมินก็เน้นให้เพราะว่าแอดมินหวังดีนะแอดมินบอกเลย ล่างแอดมินจะเน้นเนี่ย มาแปดหก สามให้ท่านระวังไว้นะคะ แอดมินเน้นสามตัว นะคะเลขหลักของแอดมินมาด้วยกันได้นะคะ อันนี้สูตรล่างชนหกสูตรแอดมินคิดว่ามันมาแน่ ถามว่าแอดมินชอบเลขอะไรในส่วนตัวมันอาจจะไม่มาก็ได้ แอดมินชอบหก นะคะ ชอบหกแล้วก็ลองแปด แอดมินบอกอย่างนี้แหละ แต่แอดมินให้เต็มเลยนะจัดเต็มให้เลย ตัวที่มันคิดที่แอดมินคิดว่าไม่เด่นแอดมินมาลงให้ตรงนี้ นะคะมาลงให้ตรงนี้ นะที่มันไม่เด่น ที่ตัวเด่นล่างแอดมินจะให้อยู่ตรงนี้ เพราะแอดมินเน้นล่างนะคะคลิปนี้สูตรนี้เน้นล่างนะคะชนหกสูตร นะคะแอดมินเน้นล่าง แต่ว่าระวังแอดมินคิดว่ามันอาจจะมาบนได้ด้วย นะคะระวังบนด้วยนะงวดนี้ แอดมินมีความรู้สึกว่ามันจะมาทั้งบนและล่างนะคะ บนอาจจะมาฝั่งนี้ นะล่างอาจจะมาตรงนี้เพราะแอดมินคัดเน้นๆให้ล่างอยู่ในวงนี้ คัดประจำเลยบางทีมันมาออกตรงนี้มาออกตรงตัวกันทั้งล่างทั้งบน นะคะเหมือนเมื่อกี้ เหมือนงวดที่แล้วเนี่ยคัดหน้าดูเลยจะมาออกตรงนี้ทั้งล่างและบนตัวกัน บางทีมันก็ไปตรงเนี้ยเหมือนนั้นเนี้ย ดูย้อนหลังไปอย่างเงี้ย งวดนี้หลุดเข้าแต่ตัวเด่นนะคะเลขหลัก ให้ล่างไปขึ้นบนโอ้ยเข้าเนี่ย เข้าที่ตัวกัน บน นี่ ล่าง อันนี้ก็เข้าล่างตามสเต็ป บางทีเลขล่างก็ไปขึ้นบนนะคะเลขบนบางทีก็ไปลงล่าง ถ้าท่านชอบท่านก็จัดได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะให้ล่างโอเคเข้าล่าง ให้ล่างโอเคมาบนอย่างเงี้ยบางทีมันไม่แน่ไม่นอนนะ ถามว่าเข้าดีไหมเข้าดีมากเลย ให้ล่างไปขึ้นบน ให้ล่างอ่ะเข้าล่างบางทีมันก็มาตามสูตร บางทีมันก็ไม่มาตามสูตรนะคะ เนี่ยไปบนอันนี้มาเข้าบนล่าง นะคะ บางทีมันก็ไม่มาตามนั้น ให้ล่างอ่ะอันนี้มาล่างที่ตัวกัน อันนี้เข้าบนเข้าล่างเลย ถ้าท่านชอบบนท่านก็จัดได้ตัวเลขนะคะ เพราะ เพราะว่า แอดมินก็ ไม่ได้ไปหมุนเนาะ ลูกกลมๆมันไม่แน่ไม่นอนเนาะให้ท่านดูเอานะ ถามว่าแม่นไหมแอดมินมั่นใจว่าล่างยังไงก็มานะแอดมินมั่นใจล่างมาแน่นอนนะ คลิปนี้สูตรนี้นะชนต้องหกสูตรแล้วแอดมินมีความรู้สึกว่ามันจะมาบนด้วย นะคะ ให้ท่านหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกบนล่าง ถามว่าล่างเนี่ยเด่น แอดมินเด่นแปดเด่นหกเด่นสาม ไม่กล้าตัดตัวใดตัวหนึ่งออกถามว่าตัวเลขเยอะไหมนี่ไม่เยอะนะ ข้างบนนี้แอดมินเน้นล่างอย่างเดียวนะ แอดมินมั่นใจว่าล่างมันจะมาในวงเนี้ยนะคะแต่ถ้าบนเนี่ยมันมาได้นะ มาได้ทั้งตัวกัน ทั้งสองฝั่งนะแต่ล่างมันจะอยู่ในกรอบนี้นะแอดมินมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าท่านชอบตรงนี้ท่านก็จัดได้นะแต่แอดมินมั่นใจตรงตรงเนี้ย ล่างเนี่ยต้องมาในเนี้ย ท่านชอบสามท่านก็จัดไปเลย สามเนี่ยท่านก็จัดสามไปชอบห้าก็จัดห้าไปเนี่ยมีนี่มีมีห้าติดห้าท่านก็จัดไป ติด แปดท่านก็จัดไป ติดหนึ่งท่านก็จัดไปหกท่านก็จัดไป แต่งวดนี้ล่างศูนย์กับสองไม่เด่นนะคะ ศูนย์กับสองกับหนึ่งนี่อ่อนล่างนะ หนึ่งศูนย์สอง อะไรนะศูนย์หนึ่งสองอ่อนล่างนะแอดมินบอกเลยนะ ศูนย์หนึ่งสองล่างอ่อนนะ แต่บนเนี่ยไปเน้นบนนี่ศูนย์หนึ่งสองเด่นอยู่นะ แต่ล่างเนี่ยมันจะ ตัวเลขมันจะแบบ มันเหมือนกับจะมาสูงตัวต่ำตัวยังไงเนี่ย หรือไม่อาจจะสูงทั้งคู่มันไม่แน่นอนนะล่างนะ เนี่ยนะ สูงตัวต่ำตัวหรืออาจจะสูงทั้งคู่นะแอดมินมีความรู้สึกว่าเป็นแบบนี้นะ ล่างไม่เบิ้ลนะคะงวดนี้นะ บนไม่แน่ บนก็ไม่เบิ้ลอาจจะหามได้ถ้าสมมุตินะ เพราะว่าจากบางอาจารย์ท่านบอกไว้ว่าบนเนี่ยอาจจะหามได้ นะคะ แต่ล่างเนี่ยไม่เบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลก็คือห้าตัวนี้แต่คิดว่าไม่น่าจะเบิ้ลนะ เวลาแอดมินวางแนวทางให้แอดมินจะวิเคราะห์ให้ท่าน ชัดเจนนะท่านมาดูมาชมเนี่ย ฟังแอดมินไว้ด้วยนะคะ แอดมินจะบอกเลขอ่อนให้ด้วย นะมันมันมันแม่นอยู่นะ นะคะแม่นอยู่นะ แล้วก็เก้าถ้ามาถ้าท่านชอบเก้าล่างท่านใดชอบเก้าล่างนะ ถ้าแอดมินไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะ ถ้าเก้ามาล่างนะ มาได้แค่หลักหน่วยนะแอดมินบอกไว้เลยนะ เก้ามาล่างได้แค่หลักหน่วย สามถ้ามามาได้หลักสิบนะคะ แต่ว่าแปดนี่ไปกลับหกนี่ก็ไปกลับนะ โอเคอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อสวัสดีจ้า